อ้าววันนี้นะครับมาส่งท้ายปีกันแล้วนะฮะหลังจากที่เรานะครับอยู่ร่วมกันมาเนี่ยห้าปีแล้วพี่บีขายของผ่านทีวีมาห้าปีนะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้ถามพี่บีเลยว่าคอลลาเจนเนี่ยถ้าสมมุติเงินบาทเดียวกันเนี่ยคือ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโปรโมชั่นที่แรงที่สุดในคอลลาเจนกระป๋องทองของเราครับมันจะได้ปริมาณเท่าไหร่คะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าหนึ่งกระป๋องนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น มิลลิกรัมแบบนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จะจัดโปรโมชั่นเป็นสองกระป๋องแบบนี้เลยนะคะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทใช่ไหมคะก็จะลดลงไปเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแต่ยังไม่พอเราจะบอกว่าสองกระป๋องใหญ่แถมสองกระป๋องใหญ่แบบนี้แถมไปอีกหนึ่งกระป๋องเป็นซื้อสองแถมสาม
อ่า เออ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เออ
บาทจะทำให้คุณนั้นเนี่ยซื้อคอลลาเจนอามาโดนะคะตกเดือนละสองร้อยสี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ
สมแล้วที่เป็น host มือหนึ่งนะฮะคู่บุญผมยืนข้างๆกันมาตลอดห้าปีนะครับอ้าวก็ย้ำกันอีกทีคือซื้อสองกระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตรงนี้แล้วก็แถมอีกสามกระป๋องกลายเป็นห้ากระป๋องใช่ไหมวันนี้ครับมากันแบบใสๆไม่มีอะไรไม่ได้มีโปรพิเศษอะไรครับแต่ว่ามีของขวัญปีใหม่มาให้ทุกคนนะครับใครที่คอลลาเจนที่บ้านใกล้หมดแล้วซื้อเติมด้วยราคาเดิมกับโปรโมชั่นที่คุ้มที่สุดเท่าที่เราเคยจัดโปรโมชั่นมาเนี่ยนะครับก็คือห้ากระป๋องใหญ่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมวันนี้รับไปเลยครับเป็นของขวัญปีใหม่จากเราหมอนโกคอลลาเจนเป็น memory foam นะใบละเก้าร้อยเก้าสิบนะครับอ้าววันนี้ให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับเรียกว่าลูกค้าประจำหรือแฟนพันธุ์แท้ของโกคอลลาเจนของเราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับหยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดโทรออกมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับวันนี้จะได้เป็นซื้อสองกระป๋องใหญ่แถมสี่นะก็คือแถมอีกสามกระป๋องใหญ่แล้วก็แถมหมอนอีกหนึ่งใบนะครับวันนี้โทรมาก่อนเลยนะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับนี่คือการย้ำโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วง End Year Sale พร้อมกับของขวัญพิเศษใครโทรวันนี้ได้หมอนโกคอลลาเจน memory foam ฟรีหนึ่งชิ้นนะครับวันนี้ซื้อสองแถมสี่ไปเลยแบบนี้นะครับยังคงจ่ายเท่าเดิม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็รีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะฮะ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เชิญสนุกกับเมนูหลากหลายจากยูบีบีและเฟรนช์ฟราย dip
ยูปี้ Dippy Fries
อืมอร่อยจัง อยากได้จัง แล้วให้
สติ๊กเกอร์ช็อกกี้ช็อกกี้ติดที่ไหนก็สนุกช็อกกี้ช็อกกี้แถมฟรีสติ๊กเกอร์โฮโลแกรมลายหมีนุ่มต่ายนิ่มมีให้สะสม หกสิบ แบบ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
โออิชิชาคุซ่า ชาเขียวซ่า มีดี
อืมอร่อยจัง อยากได้จัง แล้วให้
สติ๊กเกอร์ช็อกกี้ช็อกกี้ติดที่ไหนก็สนุกช็อกกี้ช็อกกี้แถมฟรีสติ๊กเกอร์โฮโลแกรมลายหมีนุ่มต่ายนิ่มมีให้สะสม หกสิบ แบบ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ทุกคนหยิบกระดาษขึ้นมา
แค่คิดก็สนุกแล้วคูชเลอร์ขนมกระดาษกินได้จากเยอรมนี ลองเลย กลิ่นโคลาคูชเลอร์ขนมกระดาษกรอบสนุกมันไม่เหมือนใคร